สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะกับพิม Pimterest ค่ะ วันนี้พิมเองนะคะอยู่ที่ MIT หรือว่า Massachusetts Institute of Technology นะคะ เป็นมหาลัยที่ดังมาก ๆ ที่หนึ่งของในอเมริกาเลยค่ะ MIT นะคะก่อตั้งตอนปี หนึ่งแปดหกหนึ่ง ค่ะ ก็คือเก่าแก่มาก ๆ ประมาณหนึ่งเลยนะคะ MIT นะคะตั้งอยู่ที่เมือง Cambridge รัฐ Massachusetts นะคะ อันนี้นะคะเป็นมหาลัยที่โด่งดังมาก ๆ อันดับ สี่ ของในอเมริกาเลยนะคะ in terms of ranking แล้วก็ major ที่โด่งดังของเขามาก ๆ เลยนะคะ คือจะเป็นพวก science and engineering เขาจะดังด้านพวกวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็ได้รับรางวัลเยอะมาก ๆ เลย ส่วนด้าน business Sloan School of Management ก็ดังไม่แพ้กับ business school ที่อื่นเลยค่ะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า MIT เนี่ยนะคะเข้ายากขนาดไหน พิมพ์เองก็ขอบอกเลยว่า MIT นะคะเป็นมหาลัยที่พิมพ์รู้สึกว่าเข้ายากที่สุดแล้วในอเมริกา ด้วย acceptance rate ของปีนี้นะคะแค่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์เอง คือปีนี้นะคะสำหรับปตรีมีคน apply ประมาณ สามหมื่นสามพัน คน แต่เขารับจริงๆ แค่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบห้า ใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย แค่นั้นเองคือเข้ายากมากๆเลยทำให้ MIT acceptance rate จริงๆนะคะ เหลือแค่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าแบบเข้ายากพิมพ์ว่าเข้ายากที่สุดในอเมริกาแล้วแหละค่ะ มหาลัยนี้สำหรับ international student อย่างพวกเรานะคะ ยิ่งยากเข้าไปอีก ปีที่แล้วมีคน apply ประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คน แต่ว่าเขารับจริงๆ แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม คนนะคะทำให้ acceptance rate ออกมาจริงๆ แค่ประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์เองค่ะ ถือว่าเข้ายากมากๆ มากๆ มากๆ เลยนะคะ ถ้าอยากเข้า MIT นะคะ ต้องสอบ SAT ACT ให้ได้คะแนนประมาณไหน คือ MIT นะคะ เขาค่อนข้างมี standard ที่สูงมาก ๆ เลย SAT average นะคะ คือ twenty-fifth percentile อย่างน้อยคือต้องได้ประมาณ พันห้าร้อย เต็ม พันหกร้อย นะคะสำหรับ English กับ Math แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่ได้ accepted เนี่ย คะแนนประมาณเกือบเต็มหรือว่า พันห้าร้อยแปดสิบ ค่ะ สูงมาก ๆ เลยพิมพ์ก็นะ วันหนึ่งก็หวังว่าอยากจะสอบได้คะแนนขนาดนั้น ส่วน ACT นะคะ average คือ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ก็คือ สามสิบสี่ ถึงคะแนนเต็ม perfect ค่ะ <laughs> ถ้าใครอยากเข้า MIT จริง ๆ นะคะ พิมพ์ก็อยากแนะนำว่าให้เตรียมตัวเร็ว ๆ แล้วก็อย่าท้อใจนะคะ ถ้าเรามีความฝันพิมพ์ว่าถ้าเราสู้จริง ๆ ก็ทำได้ค่ะ ถึงแม้ว่า admission statistic ตอนปตรีจะดูค่อนข้างน่ากลัว แต่ว่าเราก็ยังมีความหวังเนาะ เพราะว่าหลาย ๆ คนก็อาจจะกำลังคิดดูว่าอยากจะเรียนต่อปโท อย่างพิมพ์เองตอนนี้กำลังดูว่าอยากจะเรียน เอ็ม บี เอ ต่อนะคะสำหรับ MIT อ่ะตอน undergraduate หรือว่าปตรี admission rate เนี่ยจะอยู่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าถ้าพิมพ์อยากเรียน เอ็ม บี เอ ตอนปโทอย่างเงี้ยนะคะ admission rate จะขึ้นไปถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์เลยก็คือมีโอกาสเข้าได้มากกว่าถึง สาม เท่าเลยค่ะ Alumni ที่หลาย ๆ คนน่าจะรู้จักที่จบจาก MIT นะคะ คือโคฟี อนันต์หรือว่าเป็น Secretary General ของ ยู เอ็น หรือว่า United Nations นะคะ เสิร์ฟตั้ง เจ็ด เทอมในออฟฟิศเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะโคฟีเนี่ยก็ได้รับ Nobel Prize แล้วก็ award อีกตั้งหลายอย่างด้วยการช่วยเหลือสังคมค่ะ ตอนนี้นะคะพิมพ์อยู่ข้างหน้า Killian Court นะคะ มันเป็นอะไรที่สวยมาก ๆ เลย มันจะเป็นโดมที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปนะคะ มันจะเป็น courtyard super iconic ของ MIT เลย นอกจากนั้นนะคะ ข้างในมันจะเป็นห้องสมุดที่ใหญ่และสวยงามมาก ๆ แต่ว่าตอนนี้เข้าไปดูไม่ได้เพราะว่าโควิดสำหรับนักเรียนที่เรียนที่นี่นะคะ Killian Court จะเป็นที่ที่เขาจะหลังจากทำโปรเจกต์เสร็จหรือว่ามี Final Presentation อย่างเงี้ยเขาก็จะมา present งานกันที่นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะพิมพ์อยู่ที่ MIT Sloan นะคะ ซึ่งเป็น School of Management Campus ของเขานะคะจะเป็นอะไรที่สวยมาก ๆ เลยจะเป็น innovative แล้วก็เป็น technological advance มาก ๆ เลยนะคะ สวยจริง ๆ เลยค่ะ MIT Sloan นะคะ ซึ่งเป็น Business School ที่ well respected แล้วก็เข้ายากมาก ๆ ที่หนึ่งในโลกเลยนะคะ เราอยู่ที่ Charles River นะคะ ซึ่งเป็นแม่น้ำที่คั่นระหว่างเมืองบอสตันกับเมือง Cambridge Cambridge คือเมืองที่มหาลัย MIT แล้วก็ Harvard ตั้งอยู่ค่ะ เรากำลังเดินผ่านแม่น้ำชาร์ลส์นะคะ มันจะเป็น alongside กับ MIT Campus อีกด้านหนึ่ง สวยมาก ๆ เลยนะคะ ช่วงที่มันร้อนๆนิดนึง เขาจะมีแข่งพายเรือกันระหว่าง Harvard กับ MIT เป็นอะไรที่ค่อนข้าง traditional มาก ๆ เลยค่ะ วันนี้ Pim เองนะคะ พาทุกคนมาอยู่ที่เมือง New Haven รัฐ Connecticut นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ Yale University ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูกันเลยนะคะว่า Campus Life เป็นยังไง เข้ายากขนาดไหน แล้วก็มีอะไรโด่งดังบ้างนะคะ เป็นแมสคอตของมหาลัยนี้นะคะ ซึ่งเป็นบูลด็อก